สวัสดีปะ
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้า สบายดีปีใหม่วันสงกรานต์เนาะทุกคน มื้อนี้ Larnoy กะมาผูกแขนแม่เฒ่าก่อน มาโฮดมาส่งแม่เฒ่า สมาแม่เฒ่า ปีใหม่นี้กะ Larnoy กะขออวยพรเฮอ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป Larnoy จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี มีแต่ความสุขกายสบายใจ
เออลำลำรวย
นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน เฮงๆรวยๆเบิดทุกคนเด้อ และก็ขอขอบใจ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ มื้อนี้วันที่ 14 วันที่ 14 เดือน 4 ทุกคน สบายดีปีใหม่ลาว
มันเขาเอามีท้ายครับก็ไม่ดูก็มาโม้นะมันนะ
สบายดีปีใหม่ไทย โอ้เว้าแคนลอรี่เอ็ดเพิ่นเด้อน่ะนะเพิ่นเด้อเพิ่นไปนอนตังไปเท่าล่ะ
ผู้เห็นไม่เท่าสมมาไม่เท่าเด้อโรดี้เด้อ
แม่น้อยกำลังอัน สาวไฟซึกแขนอยู่
เอาไปตรงไหนนะ
ผูกแขนแล้วจากสมมาไม่เท่า
มันไปแล้ว
เนาตัวละได้ละ
บ่แม่นเพื่อแม่มันไปเพราะว่ามันเก็บหัวได้
เนาอีละ
เอามาซ่า
มันก็กูย้อนอยู่ในเฮิรนนี่นะ
เอามือเอามานี่
เอามาเวลามือน่ะ
เอานะไอ้นั่นนี่มึงนะ
อืม
จ้าอยู่ดีมีแห่งปีใหม่คำคุณ
จ้า
ปีใหม่
ผู้เห็นเธอไม่เท่าเคยแต่ละปีมีแต่ลูกเต้านี่แหละ
ต้นไม้พญาก็อ้อมมัน
มือสั่นวันดีได้ทุกคนเอ้ยวันนี้เนี่ยวันสงกรานต์ เราจะมาผูกแขนไม่เท่าก่อนวันนี้ บ่ครบคนซ้ำทุกคนเอ้ยผูกแขนกะ
นี่นะตอนนี้นะตอนนี้ปีขวัญเฮานี่เก้าหับขวัญเฮาไม่เท่านะนี่เนี่ยผู้โตเห็นเฮาไม่เท่า
น้าสาวไปให้
แต่ละปีนะแต่เฮาไม่เท่านะอยู่ดีน้ำลานนี่แหละเป็นโฮมโพโฮมใส่เฮาน้ำลูกน้ำหลานเฮาอยู่ดีมีแห้งพญาโลกค่าเฮาหายไปน้ำปีเก่าเมื่อปีใหม่มาแล้วนี่ตั้งแต่อยู่ดีมีแห้งเฮาโศกเฮาใส่เป็นโฮมโพโฮมใส่เฮาลูกเฮาหลานเฮา
ผู้ผมใส่ลูกหลาน อยู่ปอยด้าลูกหลานนี่นะ
เป็นเปิ้นเว้าว่าผู้เฒ่าโพดอยู่หน้าเป็นขวัญเขาผู้เฒ่าเป็นขวัญลูกขวัญหลานลูกหลานก็ไหลดำสลานอยู่ดีมีแห้งมายืนมายืน
ผู้เอ้ยป้าเลยเว้านะเว้าเป็นกับ
ผู้มาละ
อยู่ดีไม่แห้งได้ไม่เท่า
ไปให้พวกลาไปให้พวกไง
ผู้เขาไม่เท่าบอกแคนกะ
ผู้เห็น ปีใหม่แล้วก็ผู้เห็นเฮาไม่เท่าไม่เท่าอยู่ดีมีแห้ง
ให้พูดไม่เท่า
เจ็บบ่ได้ไข้บ่มีแน่
เธอเป็นโฮมโพโฮมไซเฮาลูกเฮาหลานได้
วันนี้
<laughs> วันนี้
เฮาอยู่เฮือนคอยลูกคอยหลานนี่แหละ
น้ำมันยืนเนี่ยเวลาว่านั่นแม่
ผู้ตุลาผู้ลิงบ่ได้เด้
ผู้
ถูกเลยนะเขาจะเห็น
เป็นน้ำผู้หอมใส่อยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละ
ผู้เข็นกะผู้เท่าลูกเท่าหลานทุกคนเอ้ย
โยมือลูกมือเต้าทั้งหลานพร้อมหุ้มกระปูดนี่แหละดำสลานอยู่ตา
มันยืนสุขภาพแข็งแรงกินแห้งแข็งกล้าให้มันให้ยืนเด้อ
มาจับมาจ้องเอาไม่เท่าเฮอไม่เท่าอยู่ดีมีแห้ง เอิ้นน่าซ่านอยู่น้ำลูกน้ำหลานน้ำ เอ้ยน้ำน้องนี่แหละเอ้ยยังสองน้องยังกิน
ผู้ลิง
จับเอานะแม่น่ะจับลิงฮะ
หายกว่าดีหายกว่าดีดีกว่าเฮามาพุปีใหม่เนี่ยก็ฮับเก้าฮับขวัญเฮาแม่เฒ่าเฮาแม่เฒ่าอยู่ดีมีแห้งมาละเว้านั่นนี่แหละลูก บ่เฮาเป็นบาปเป็นเวร ผู้เห็นเฮาแม่เฒ่าอยู่ดีมีแห้ง
มันปืนอย่างเงี้ย
นี่ละ
เอาบ่เป็น
เอา
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเฮา
หอดสิก่อนไฟอย่างเงี้ย
มื้อนี้กะ วันปีใหม่สงกรานต์
วันดีปีใหม่
เห็นเธอไม่เท่าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความใครยังมี เธอเป็นโฮมผู้โฮมใจเธอลูก
สุขภาพแข็งแห้งปีใหม่นี่กะ อยู่ดีมีแห้งมันยืนมันยืน อยู่น้ำลูกน้ำเต้านั่นแหละ เธอไปสิเลย
ตลาดอยู่
จับจ้องไว้
มันยืนวันนี้เป็นโฮมใส่เธอลูกเธอหลาน
อยู่ดีมีแห้ง เดี๋ยวบ่พูดมากูคนแล้วบ่
พูดแล้วบอบดี มาพูด
พูดแล้วไม่เท่าน่ะแล้วได้เป็นได้ โยบุตรเธอเป็นยาคู่ยาซาไปนะไม้ผู้เด้อถามเห็นนะมันเก่ง มาบาลาผู้บาลาแค้นแบบนี้น่ะ
นี่มันยืด ยาว่าพี่มาไอ้เหรอ
เอาเจ้าอะไรเนาะได้แล้วเขากลับมานี่ผู้เฮอ
มาได้
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเฮามันนี่ก็ เป็นมือจกมืองามเอาเพิ่
เห็นไม่เท่า
ว่าเอาพระลงแล้วก็หอดปีใหม่แล้วก็มาฮับเก้าฮับขวัญให้ไม่เท่าเฮาก็เก้าก็อ่อนขวัญก็อ่อนมา
จ้อย
ลากับมา
หอมนะ
เห็นน้ำเดียวน้ำไม่เท่านี่แหละไม่เท่าได้กินเรือก็กินน้ำไม่เท่า เท่าใดที่เรือก็กินน้ำไม่เท่านี่แหละแล้วก็คือ
แห้งเด้อแห้งเด้อ
หายพยาโรคผ้าหายเจ็บหายไข้หายโรคหาย
โอ้โห มันบ่รอดแล้วได้ผู้นั้นคือ
แห้งจะมีต่อไปแล้วนะ
รอดดอกโหด
โบด
ผู้เห็นผู้นั้นแล้วเนาะ
เด้อไปน้ำไอผู้เด้อ
ลาสินอนก็นอนอยู่หั่น
โยโซ่
มันยืนมันยืน
แล้วมันธรรมดีนะ
บ่ อย่าเยอะดีและอย่าจะโผล่แล้วเดี๋ยว
มันทันเฮา เฮาหูพี่เละไปฝั่งเสาในตารางเราฮะ ก็พ่ายไปเลยน่ะ
อีเมจะเพิ่มป้า
ฮะ
ติดแล้วนี้
เอออันนี้ว่าเขาเห็นเงินน้อยเงินหลายเขาให้เห็นแล้วบัดนี้เถอะ
สีดำน่ะบ่มีเนาะคือเห็นเรานะรถคือเห็น
บ่มีได้มีแต่สีขาวกับสีแดงสีนี้เอ้า สีไหนแบบนี้นะพี่พัดลายเย็นพึ่งบ่ลายนะเขาก็ต้อง
ไปในปีเก่าเมิด ปีใหม่มาฮอดแล้วเฮาแววหึงกว่าหลังเฮาหังเฮามี
มันชนิดบ่ฮู้ได้มันเลย
เพิ่นขายข้าวอยู่เล้าขายของ
ไปจิก็กวากไปแล้ว
เบิร์ดระบบไฟจ้ะ
มันมีรองอันนี้มันเด้
ผู้อะไรป้า
ถึงบริ
มีแต่สั่งป้าเราบ่มีไปป้า
ดีก่อนเฮา
เอาว่าผู้นั้นเฮาได้งาน
กามือจบมืองามยามดี
ของเฮาอะไร
วันปีใหม่สงกรานต์
โอ้โหจ้า
ป้าบอก
เห็นรักษา
มันกับคักแล้วเราเฮาไอ้พี่ดูหาย
ผู้เอาไปป้า
ใช่แล้วนำเข้ามาไปแม่ หวาหรอ
เฮาไปลองมึงแล้วทีมปุ้งลูกกับเฮานะ
มันมีสามอันนั้นผู้
เว้าชุ่มห้าชุ่มหกเลย
เอาสันเข่าก็ซื้อละซื้อเฮ้ย
เด้อ
ซื้อมากับกันน้ำโห
อยู่
ตรงเข้านะกี้
เบามือทับไปป้าเด้อ
ตรงนี้
เขาบริบอกไก่พอละให้คนน่ะ
ใหม่มาเฮาแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็สงกรานต์มาฮับเก่าฮับขวัญให้แม่เฒ่าเคยเอ็ดกูปีแล้วก็โตก็บ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้ไงแต่อยู่เป่ามาฮับเก่าฮับขวัญนำแม่เฒ่านี่แหละมาคู่คู่คนนั่นแหละ ปีใหม่มาเฮาเลยก็มีแต่สุขแต่ใจมีคือเงินก็ได้เงินคือคำก็ได้คำ
หน้าน้อยมาพูดเด็กนี่แหละ
ก็เฮอ อยู่ดีมีแห้งแต่ตอนนี้ต่อไปแล้วก็เฮอใส่ยงยงบ่ลงจากเธอเด้อ มันยืนมันยืน
พูดแม่แง่ยังไม่ได้พูดเลยว่ะพูดสิพ่อแม่น่ะ อ๋ออย่าเอ็ดลูก
น้าบ่าวนี่
วันนี้นะน้อง
นอนเป็นไข้บ่เด้นี่เนาะ
ฮับขวัญแล้วกันบ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้ไงอยู่เป้ามาฮับเก้าฮับขวัญนะครับไปจ้ะ
ผูกแขนแล้วบ่ทุกคนแล้วทุกคนนี่
ซื้อบ่ล่ะ
แม่ผู้เฮอ
จ้าอยู่ดีมีแห้งคำพูดคำพูด
มาสมมาไม่เท่าบัดนี้ อันนี้ขันสมมาไม่เท่า
มาจับแต่ละคนมาจับเด้อลูกเต้ามาจับคู่คู่คู่คน
ลูกหลานมาสมมาไม่เท่า
อันนี้ก็มาขอมามีขันห้าขันมาลาดวงดอกเมื่อลูกเมื่อเต้านั่นแหละนะเฮิรนนี่แหละ ทางลูกทางหลานมาขอปีใหม่มาแล้วก็มาขอสมบัติสมมาแม่เฒ่ายานเป็นบาปมา นำกรรมโยดพิษห้องปะสิงโกห้องเสียงดังอะเลยก็ เว้าบ่ไปบ่สร้างหยังบ่งามเว้า
Larnoy กะสิมาสมมาพอกับเมก่อนบัดนี้ทุกคนเอ้ยพาน้องๆสมมาพ่อเม
แม่มาเฮออยู่หลายอยู่ซื่อกะ
ดึงพี่ลูกเอามาทางหลังนี่
เอามาจับ มาจับบ่ดิ้งมาจับบ่
มาจับนี่แหละ
มาจับบ่ จับจับ มาปลาลูก มีขันห้า มาสมมาพอกับเม เพื่อเป็นมามากำได้เฮากับมือกัน มาสมมาวันปีใหม่มาสมมาพอกับเม ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ที่ไข้ยังมี
มีแต่มาสบายมาลูกเต้าสมาแล้วก็มีน้องเพอมีหลานกูกูกูคนนั่นแหละทั้งลูกทั้งหลานทั้งน้อง ทั้งลูก ทั้งลูกกกลูกเทาะนี่แหละ มาสมบัติสุมานี่ก็ ปีใหม่นี่ก็ ปีใหม่ลาวนี่ก็ สงกรานต์นี่ก็ มีขันห้าขันมาลาดงดอกมาสุมาพ่อแม่นี่ก็ พ่อแม่ก็บ่เฮอเป็นบาปมานำกรรมมาต้องลูกแต่ละคน ทางน้องคือทางลูกทางหลาน เฮออยู่ดีมีแฮง บ่เฮอบาปนั้นมานำกรรมนั้นมาต้อง เฮอมีแต่เฮอหาเงินหาคำก็เฮอโชคเฮอหมาน ลูกเออ หาเงินหาคำก็เฮอได้เฮอมี ตั้งแต่นี้ต่อไปเฮอพาดีใจยงยง บ่เฮอลงจักเทื่อ เฮอคิดเงินก็เฮอได้เงิน คิดคำก็เฮอได้คำ เฮอมีผู้รักก็เฮอบ่เบอร์ขอปัน เฮอตั้งแต่นี้ต่อไปแล้วก็เฮออยู่ดีมีแฮงกู้คู่กู้คน ทั้งน้องทั้งลูกทั้งหลาน อยู่ดีมีแฮงกู้คู่กู้คนเด้อ ดีมีแฮงกู้คู่กู้คน ส่งแม่เฒ่านี่ก็เฮอแม่เฒ่านี่อยู่ดีมีแฮง หายพยาธิ
ส่งแม่เฒ่าบัดนี้
พยาธิโรคาไปบ่ได้ เลิกก็เลิกก็เฮอไปนำปีเก่าเบิด ส่งไปนำปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ก็มาโหดมาส่งเอาแม่เฒ่า เฮอแม่เฒ่านะ อายุมั่นขวัญยืน เฮอแม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮง เจ็บบ่ได้ไข้บ่มี มีแต่สุขภาพแข็งแฮง ตั้งแต่นี้ต่อไปนี่นะ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงนะแม่เฒ่าเอ้ย สุขภาพแข็งแฮง ส่งมานี่นะ
เชื่อบ่ละ
ส่งมาดีว่าแค่นี้
ส่งทุกคน
เอาอะไรล่ะ อันนี้ฉันจักคงจะได้
อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ลูกเต้านั่นแหละ มาหดมาส่งเอา
ส่งแม่เฒ่าแหละว่า เออบาปเวร
เต้านั่นแหละ ลูกหลานนี่แหละ
มาเฒ่าบัดนี้ อ๋อ บุญดีแล้วแหละ
ส่งทุกคนเลย ส่งแม่เฒ่า แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮงนะ
ส่งนี่มายืนอยู่ดีมีแฮงแล้วบัดนี้นะ
แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮง
บ่ได้บัดนี้
หายเคราะห์หายเวร เจ็บบ่ได้ไข้บ่มีเลยนี่นะ บัดนี้นะ เจ็บบ่ได้
เฮายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าทุกคนเอ้ย เพราะเฮาผูกแขนแต่เช้า แม่น้อยโคจินาย หัวน้อยไปกัน
กิโลเด้
กิโลสาธุลาคุดเช้านี่ก่อน ตื่นข้างๆ แดดแล้วทุกคน ดินน้ำละ กินข้าวแล้ว แล้วกะละน้อยสิไปบ้านสองห้องทุกคนเอ้ย ไปส่งแม่ไปผูกแขน ผูกแขนย่าแม่ป้อน มาฮอดบ้านกุดแคนโคกนี่ทุกคน แม่น้อยลงไปผูกแขน กะเจ้าหาผูกแขน เฮินกะเจ้าอยู่นี่ พี่น้องทุกคน ພໍ່ອັນນັ້ນ ພໍ່ເຖົ້າ ຜົວຂອງອັນນັ້ນທຸກຄົນ ຜົວຂອງອັນເອື້ອຍແມ່ເຖົ້າ Larnoy ແຕ່ເອື້ອຍລາວຫັ້ນເສຍແລ້ວ ຍັງແຕ່ຜົວລາວ. ໄປບ້ານສອງຫ້ອງບັດນີ້
ໄປແຂນທຸກຄົນ
ເພິ່ນເຫັນຍາແມ່ ເພິ່ນເປັນໝໍທຸກຄົນ ໝໍລຳ. ຕອນນີ້ມາຮອດບ້ານສອງຫ້ອງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ແມ່ Larnoy ໄປຜູກແຂນ ແຕ່ນ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປນຳນະ ຖ້າຢູ່ນີ້. ນີ້ Larnoy ກໍມາແຕ່ບ້ານສອງຫ້ອງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ມາແຕ່ບ້ານສອງຫ້ອງແລ້ວກະເຮົາມາສວນ ມາຂະຫຼົ່ນມັນຕົ້ນ. ວານຊິລົງໄປພາດພະຢູ່ວັດກະບໍ່ໄດ້ລົງຊ້ຳ Larnoy ເຈັບທ້ອງທຸກຄົນເອີຍ. ກະຄິດໄວ້ຊິລົງຢູ່ ບັດມາຮອດມື້ນີ້ພັດເຈັບທ້ອງແລ້ວບໍ່ໄດ້ລົງຊ້ຳ ລົງວັດກະ. ເຮົາມາກັບເບົາດິງ ມັນກະເລີ່ມແຫ້ງແລ້ວລະທຸກຄົນເອີຍ. ສາມແດດນີ້. ຄົນອື່ນໄປຫຼິ້ນສົງການ ເຮົາມາຂະຫຼົ່ນຕົ້ນ ມາໄຮ່ມາສວນຄືເກົ່າ. ມັນຫາກະຄົນແລ້ວລະທຸກຄົນເອີຍ. ຝົນກໍຍິບໆມາລະ. ຄົນອື່ນຫຼິ້ນສົງການມື້ນີ້ ເຮົາມາໄຮ່ມາສວນຄືເກົ່າ. ເຝົ້າທຸກຄົນ ຢ້ານແບ້ເຮົາມາກິນ. ເບົາດິງກໍຈັກໄປຊິລະ ຂອງກະປອມ. ຝົນຕົກຍິບໆມາ. Larnoy ກໍຊິປົກມັນກ່ອນວັນນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້. ຂອບໃຈໝົດທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ Larnoy ເດີ. ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ບາຍ.